อืม มีจันแล้วกัน คั่วแล้วกับบ่นั่นปานใดเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษต้องขออภัยอยู่คั่ว ง่ายดีพี่น้องด้วยไปเด้อพี่น้องเนาะเห็นบ่มีอาจารย์บ่เรียบร้อยบ่พร้อมบ่เตรียมพร้อมนี่แหละพี่น้อง อันนี้ ก็คือผงนัวนะพี่น้องมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยบ่มักก็บ่ต้อง ขอซีมันก่อนพี่น้องขอซีมันก่อนบ้านมันสิเข้าท่าบ่ถ้ามันเข้าท่าก็สิโอเคพี่น้องถ้าบ่เข้าท่าก็สิปรุงใหม่นะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นสไตล์ยำพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราใส่ข้าวคั่วเข้าไปปุ๊บ มันก็สิเป็นสไตล์ลาบนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแม่ยายจันมักลาบ แม่ยายจันก็ต้องใส่ด้วยไปนะพี่น้องเนาะเห็นบ่แม่ยายจันบ่เรียบร้อยบ่พร้อมบ่เตรียมพร้อมนี่แหละพี่น้อง อันนี้ ก็คือผงนัวนะพี่น้องมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยบ่มักก็บ่ต้อง ก้อยหอยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จะวันเป็นได้กินบ่พี่น้องคอยระวังนะจ๊ะน้องพี่น้องเนาะเราต้องคอยระวังคอยหยังส่วนเป็นโดยเฉพาะแม่ยายจันล่ะค่ะมักเรามักเว้าแบบว่า ลวงเลยเลยเถิดนะพี่น้องเนาะพอบีบใส่แล้วดิแม่ยายจันบีบบักหูดใส่แล้วน่าจะสิใส่เพือง แม่ยายจันใส่บักพริกสดเด้อค่ะมันจังสิแซ่บจัดจ้าน ว่าแล้วก็มาเว้า อันนี้ก็เป็น น้ำปลาแม่ยายจันก็ได้อยู่ใส่ได้อพี่น้อง อันนี้ก็แนวแด้เตรียมโตมาแม่ยายจันสิทาสำนีแล้วจ้าเด้อสวัสดีจ้า ได้ เดี๋ยวได้เด้อค่ะค่ะพี่น้องจ้า ก้อยหอยเลยค่ะก้อยหอยเห็นหงบ่พี่น้องเห็นบ่ คลิปกินนะพี่น้องเนาะคลิปกินก้อยบักหอยแต่พี่น้องก้อยบักหอยเบิ่งได้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่าหืมเป็นตาแซ่บบ่ มาค่ะมามาเด้อมานี่ก็ใส่เครื่องหอมพี่น้องเครื่องหอมมีอาจารย์ก็ซอยไปแล้วเพราะว่าหยังว่าที่พี่น้องเพราะว่า กดเพิ่นมานี่ บ่ให้เห็นอีหยังจักอย่างพี่น้องเออก็ก็ดีอยู่ดอกมันก็สิเป็นสไตล์ยำพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราใส่ข้าวคั่วเข้าไปปุ๊บ มันก็สิเป็นสไตล์ลาบนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแม่ยายจันมักลาบ แม่ยายจันก็ต้องใส่ ตะไคร้นี่ขาดบ่ได้พี่น้องก้อยหอยหรือยำหอยเฮาแต่ว่าข้าวคั่วแม่ยายจันว่าสิบ่ซั่นน่ะใส่พี่น้องเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามันบ่แม่นข้าวคั่วใหม่พี่น้องถ้าตำใหม่ๆสดๆพอบีบใส่แล้วดิแม่ยายจันบีบบักหูดใส่แล้วน่าจะสิใส่เพือง แม่ยายจันใส่บักพริกสดเด้อค่ะมันจังสิแซ่บจัดจ้าน ว่าแล้วก็มาเว้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน เพื่อน ตะไคร้นี่ขาดบ่ได้พี่น้องก้อยหอยหรือยำหอยเฮาแต่ว่าข้าวคั่วแม่ยายจันว่าสิบ่ซั่นน่ะใส่พี่น้องเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามันบ่แม่นข้าวคั่วใหม่พี่น้องถ้าตำใหม่ๆสดๆสดพี่น้องหอมแดงใบบักหูดพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้เพื่อนเพื่อนใน ครีเอเตอร์ในเรียวทุกคนนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่น้องมื้อนี้มาแม่ยายจันสิพามาก้อยหอย ก้อยหอยว่ามันก็ดีอยู่ดอกเพราะว่าก็ดีแล้วล่ะเฮาแพร่ภาพไปทั่วโลกแล้วพี่น้องเนาะบางคนมันก็มักบางคนคือมันก็บ่มักโอ้ยบ้านนี้คือจังซั่นสิแล้วพี่น้องนี่หั่นแล้วเรียบร้อยมีหอมสดมีพริกนี่ก็ใส่เครื่องหอมพี่น้องเครื่องหอมมีอาจารย์ก็ซอยไปแล้วเพราะว่าหยังว่าติพี่น้องเพราะว่า กดเพิ่นมานี่ บ่ให้เห็นอีหยังจักอย่างพี่น้องเออก็ก็ดีอยู่ดอกคอยระวังนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องคอยระวังคอยหยังส่วนเป็นโดยเฉพาะแม่ยายจันล่ะค่ะมักเรามักเว้าแบบว่า ลวงเลยเลยเถิดนะพี่น้องเนาะผ้าหน่วยอย่างหนึงนะพี่น้อง ใส่กระซ้ำกันกับบักนาวเด้อพี่น้องใส่บักนาวส่ำใดใส่แน่ผ้านัวส่ำนั้นลองเบิ่งจักหน่อยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังใด เดี๋ยวได้เด้อค่ะค่ะพี่น้องจ้า ก้อยหอยเลยค่ะก้อยหอยเห็นหงบ่พี่น้องเห็นบ่ ก้อยหอยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่จะวันเป็นได้กินบ่พี่น้องพริกสดพี่น้องหอมแดงใบบักหูดพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้ อืม ผ้าหน่วยอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ใส่กระซ้ำกันกับบักนาวเด้อพี่น้องใส่บักนาวส่ำใดใส่แน่ผ้านัวส่ำนั้นลองเบิ่งจักหน่อยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอบีบใส่แล้วนี่แม่ยายจันบีบบักหูดใส่แล้วย่างแต่สิใส่เพื่อน แม่ยายใส่บักพริกสดเด้อค่ะมันจังสิแซ่บจัดจ้าน ว่าแล้วก็มาเว้าหรือว่าเฮาตำเองมันอาจจะแซ่บพี่น้องสิลองเบิ่งว่าบ่ใส่มันสิแซ่บบ่ถ้าบ่แซ่บก็ต้องได้ใส่พี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ นี่ก็คือผ้าหน่วยอย่างหนึงนะพี่น้อง ใส่กระซ้ำกันกับบักนาวเด้อพี่น้องใส่บักนาวส่ำใดใส่แน่ผ้านัวส่ำนั้นลองเบิ่งจักหน่อยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเฮาตำเองมันอาจจะแซ่บพี่น้องสิลองเบิ่งว่าบ่ใส่มันสิแซ่บบ่ถ้าบ่แซ่บก็ต้องได้ใส่พี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ นี่ก็คือค่ะต่อไปนี้แม่ยายจันก็สิขอพูดภาษากลางเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ก็สิเว้าได้หลายบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นคนภาคอีสานนะพี่น้องเนาะออกอีสานเฮาก็เฮายำหอยพี่น้อง พี่น้องจ๋า กฎใหม่เพิ่นออกมาเนี่ยนะพี่น้องนะก็สิเข้มงวดนิดหน่อยนะคะคำพูดคำจาเฮาก็ต้องอันนี้ก็ใส่เครื่องหอมพี่น้อง เครื่องหอมมีอาจารย์ก็ซอยไปแล้วเพราะว่าหยังว่าติพี่น้องเพราะว่า กฎเพิ่นมานี่ บ่ให้เห็นอีหยังจักอย่างพี่น้องเออก็ก็ดีอยู่ดอก บ่ใส่ข้าวคั่ว ผ้าหน่วยอย่างหนึงนะพี่น้อง ใส่กระซ้ำกันกับบักนาวเด้อพี่น้องใส่บักนาวส่ำใดใส่แน่ผ้านัวส่ำนั้นลองเบิ่งจักหน่อยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกอันนี้บ่คือคือสิขาดข้าวคั่วบ่ได้บ่พี่น้อง เห็นเฮามัก กินมักอันนี้พี่น้องมันก็เลยเอามาไฟต้องขอขอบคุณเพิ่นเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นเอาน้ำน้ำทรงค่ะน้ำทรง ขอบคุณหลายๆตะไคร้นี่ขาดบ่ได้พี่น้องก้อยหอยหรือยำหอยเฮาแต่ว่าข้าวคั่วแม่จันว่าสิบ่ซั่นน่ะใส่พี่น้องเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่ามันบ่แม่นข้าวคั่วใหม่พี่น้องค่ะตำใหม่ๆสดๆคลิปกินนะพี่น้องเนาะคลิปกินก้อยบักหอยแต่พี่น้องก้อยบักหอยเบิ่งได้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่าหือเป็นตาแซ่บบ่ มาค่ะมามาเด้อมานี่ก็ใส่เครื่องหอมพี่น้องเครื่องหอมมีอาจารย์ก็ซอยไปแล้วเพราะว่าหยังว่าติพี่น้องเพราะว่า กดเพิ่นมานี่ บ่ให้เห็นอีหยังจักอย่างพี่น้องเออก็ก็ดีอยู่ดอก อืม เด้อเตรียมตัวมาไม่ยายยันสิทาสำนีแล้วจ้าเด้อสวัสดีจ้า มันก็สิเป็นสไตล์ยำพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราใส่ข้าวคั่วเข้าไปปุ๊บ มันก็สิเป็นสไตล์ลาบนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแม่ยายจันมักลาบ แม่ยายจันก็ต้องใส่ด้วยไปนะพี่น้องเนาะเห็นบ่แม่ยายจันบ่เรียบร้อยบ่พร้อมบ่เตรียมพร้อมมีแล้วพี่น้อง อันนี้ ก็คือผงนัวนะพี่น้องมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยบ่มักก็บ่ต้อง บ่ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกอันนี้บ่คือคือสิขาดข้าวคั่วบ่ได้บ่พี่น้อง ขอซีมันก่อนพี่น้องขอซีมันก่อนว่ามันสิเข้าท่าบ่ถ้ามันเข้าท่าก็สิโอเคพี่น้องถ้าบ่เข้าท่าก็สิปรุงใหม่นะพี่น้องเนาะข้าวคั่วนะพี่น้องถึงจะลาบถึงจะเป็นลาบ ลาบหอย นะพี่น้องเนาะ ยำหอยพี่น้อง พี่น้องจ๋า กฎใหม่เพิ่นออกมาเนี่ยนะพี่น้องนะก็สิเข้มงวดนิดหน่อยนะคะคำพูดคำจาเฮาก็ต้องด้วยไปนะพี่น้องเนาะเห็นบ่มีอาจารย์บ่เรียบร้อยบ่พร้อมบ่เตรียมพร้อมมีแล้วพี่น้อง อันนี้ ก็คือผงนัวนะพี่น้องมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยบ่มักก็บ่ต้อง ใส่พริกอันนี้บ่คือคือสิขาดข้าวคั่วบ่ได้บ่พี่น้องจ้ะต่อไปนี้แม่ยายจันก็สิขอพูดภาษากลางเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ก็สิเว้าได้หลายบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นคนภาคอีสานนะพี่น้องเนาะออกอีสานเฮาก็เฮาก็ถนัดถนัดถนัดทัดนี่นะพี่น้อง อันนี้คือก้อยหอยพี่น้องมื้อนี้แม่จันก้อยใส่บักหูดได้บักหูดมากพี่น้องได้บักหูดสุกมาก หอมห่วยๆพี่น้องต้องพาหน่วยอย่างนึงนะพี่น้อง ใส่กระซ้ำกันกับบักนาวเด้อพี่น้องใส่บักนาวส่ำไหนใส่แน่พานัวส่ำนั้นลองเบิ่งจักหน่อยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาขัวนะพี่น้องถึงจะลาบถึงจะเป็นลาบ ลาบหอย นะพี่น้องเนาะ บ่ใส่ข้าวคั่ว พานัวอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ใส่กระซ้ำกันกับบักนาวเด้อพี่น้องใส่บักนาวส่ำใดใส่แน่พานัวส่ำนั้นรอเบิ่งจักหน่อยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันก็ดีอยู่ดอกเพราะว่าก็ดีแล้วล่ะเฮาแพร่ภาพไปทั่วโลกแล้วพี่น้องเนาะบางคนมันก็มักบางคนมันก็บ่มักโอ้ยบ้านนี้คือจังซั่นสิแล้วพี่น้องนี่หั่นแล้วเรียบร้อยมีหอมสดมีพริก อืม บ่ใส่ข้าวคั่ว พริกสดพี่น้องหอมแดงใบบักหูดพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้คลิปกินนะพี่น้องเนาะคลิปกินก้อยบักหอยแต่พี่น้องก้อยบักหอยเบิ่งได้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่าหืมเป็นตาแซ่บบ่ มาค่ะมามาเด้อมาหอยนี่แม่จันก็ บ่ได้ซื้อมาจากตลาดเด้อพี่น้อง มี ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาพี่น้องอืมเพิ่นว่า